ไปต่อกันที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่จังหวัดมหาสารคามได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และกำจัดวัชพืชเนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ นายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และกำจัดวัชพืชเนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์ของราษฎร โดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดมหาสารคามร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคามสำนักงานพาณิชย์จังหวัดมหาสารคามบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถประชาชนจิตอาสาและผู้แทนจากภาคส่วนต่างๆได้ร่วมพลังความสามัคคีพร้อมใจกันทำความดีด้วยหัวใจในการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และกำจัดวัชพืชอยู่ที่บริเวณหนองกระทุ่มชุมชนโพสีตำบลตลาดอำเภอเมืองมหาสารคามค่ะ
นายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามกล่าวว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นพระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่เลื่องลือพระเกียรติยศในพระราโชบายทางคบค้าสมาคมกับต่างประเทศรักษาเอกราชของชาตินะครับให้พ้นจากการเบียดเบียนของชาวต่างชาติและแนวรับที่เป็นประโยชน์ทั้งทางวิทยาการและเศรษฐกิจที่ชนต่างชาตินำเข้ามานะครับเพื่อที่จะพัฒนาประเทศนอกจากนี้ยังได้ทรงอุปถัมภ์บำรุงกวีและงานด้านวรรณคดีอันเป็นศิลปะที่รุ่งเรืองที่สุดในยุคนั้น ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดมหาสารคามนะครับร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคามสำนักงานพาณิชย์จังหวัดมหาสารคามครับบริษัทกลางคุ้มครองและกับประชาชนจิตอาสานะครับก็เลยได้ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสานี้ขึ้นครับ